ขั้วบวกขั้วลบนะครับ จุดแรกที่เราเช็คก็คือฟิวส์จุดที่สองก็คือดูหลอดนะครับถ้าไม่ติดเห็นไหมเห็นไฟไหมครับ เห็นไฟไหมครับ เห็นไหม สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับเรามา ดูแลรักษาเกี่ยวกับ รถยนต์นะครับของ d-max Allnew นะครับ Isuzu D-Max Allnew นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมระบบของ ไฟหรี่รถยนต์นะครับไฟหรี่รถยนต์ว่า ทำงานยังไงนะครับแล้วก็วิธีการตรวจเช็คเบื้องต้น แล้วก็วิธีการ แก้ไขกรณี ไฟหรี่ไม่ติดนะครับ มี บางท่านนะครับต้องการให้ผมทำคลิปเดี๋ยวผมจะทำให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับวิธีการเช็คไฟหรี่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ไฟหรี่นะครับไฟหรี่จะอยู่จุดนี้นะครับ ไฟหรี่จะมี
ไฟหรี่ก็จะมีด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ไฟหรี่ระบบไฟจะแยกกันนะครับ ฟิวส์จะมีสองตัวนะครับ
ตรงฟิวส์ไฟหรี่นะครับจะอยู่ตรงข้างแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม วิธีเปิดดูนะครับก็ใช้นิ้วนะครับ บางท่านอาจจะเปิดไม่เป็นนะครับ ผมสอนเลยนะครับ เอานิ้วกดนะครับกดเนี้ย กดตัวล็อกนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับ นี่นะครับ ที่ฝา ฝาครอบนะครับก็จะมี ก็จะมีไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมบอกนะครับ ว่าฟิวส์ไฟหรี่อยู่จุดไหนนะครับ ไฟหรี่จะแยกนะครับไฟหรี่ซ้ายนะครับแล้วก็ไฟหรี่ขวานะครับจะแยกกันเห็นไหม อย่างนี้นะครับ มาดูฟิวส์นะครับฟิวส์ของไฟหรี่ก็ <coughs> สิบแอมป์นะครับไฟหรี่ซ้ายสิบแอมป์ไฟหรี่ขวาสิบแอมป์ก็คือจุดนี้นะครับท่านผู้ชม จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่ หนึ่งกับตัวที่สองครับเห็นไหม เห็นไหมซูมไม่ได้ ตัวนี้ครับโอเค ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองครับท่านผู้ชม โอเค กรณีที่ ไฟหรี่ไม่ติดนะครับ ข้างข้างเดียวนะครับแล้วก็มาดูนะครับถ้าเป็นข้าง ข้างซ้าย แล้วก็มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเช็คนะครับโดยใช้ ไขควง วัดไฟเช็คนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ ไปเปิดสวิตช์ไฟหรี่ก่อนนะครับ มา เปิดสวิตช์ไฟหรี่นะครับท่านผู้ชม เปิดดูข้างในนะครับ อ่ะเปิดไฟหรี่เห็นไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ นี่นะครับไฟหรี่นะครับอันนี้ปกติไฟหรี่มันจะติดนะครับทั้งสองข้าง เห็นไหมครับ ไฟหรี่จะติดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเห็นไหม อันนี้คือปกติไฟหรี่จะติดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเช็คนะครับ นี่นะครับ เช็ค กรณีที่เราเปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับไฟตรงนี้นะครับ ตรงฟิวส์ต้องมีไฟนะครับผมโดยผมจะใช้ไขควง ไขควงตัวนี้นะครับไขควงเช็คไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับตัวนี้เช็คนะครับ อีกด้านหนึ่งของ ไขควงนะครับ จะเป็นสายลบนะครับสายกาว เราก็หนีบที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ผมหนีบแล้วนะเห็นไหม อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ผมจะ <coughs> จะเช็ค ไฟหรี่ด้าน ด้านซ้ายก่อนนะครับคือตัวนี้นะครับดูนะครับ นะครับ อันนี้คือปกติไฟต้องมานะครับ เราต้องเช็คสองสองตำแหน่งครับตัวนี้ด้วยนะเห็นไหมตัวนี้ด้วยนะ นี่เห็นไหมต้องติดทั้งสองอันนะครับท่านผู้ชม ถ้าขาดมันจะติดอันเดียวนะ โอเค ตัวที่สองนะครับคือตัวนี้นะครับ ด้านขวานะครับไฟหรี่ด้านขวาเห็นไหมครับ ต้องติดทั้งสอง อันนะครับเห็นไหมจะมี จุดเช็คอยู่นะครับ สำหรับเช็คนะครับสองจุดคือโอเคนะครับโอเคครับ นี่นะครับคือ step ปกตินะครับ ต่อไปนะครับเราจะเช็ค ที่ หลอดนะครับ มาดูหลอดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้หลอดไฟหรี่นะครับ หลอดไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เวลาหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ไปเลย ตอนนี้ผมปิดสวิตช์ไฟหรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ท่านผู้ชมดู ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะ ทวนเข็มนะครับหมุนทวนเข็มก็จะออกแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ก็คือหลอดไฟหรี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้หลอดไฟหรี่นะครับ เวลาถอดนะครับ เวลาถอด ก็ใช้มือดึงขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหลอดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่จะมีสองขั้วนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับท่านผู้ชม ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับกรณีที่เราไม่รู้ว่าขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบนะครับ จุดแรกที่เราเช็คก็คือฟิวส์จุดที่สองก็คือดูหลอดนะครับถ้าไม่ติดครับ อันนี้หลอดไม่ขาดนะครับกรณีที่หลอดไม่ขาดแต่ ไฟหรี่ไม่ติดครับต่อมาเราจะเช็คที่ ขั้วนะครับ ขั้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์อีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ไฟหรี่แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะ แล้วก็ใช้ไขควงเหมือนเดิมครับไขควงเช็คไฟนะครับเช็คนะครับ เราเช็คแล้วก็จิ้มไปเลยนะครับอย่าให้สองขั้วนี่โดนกันนะครับมันจะช็อตนะครับ อ่าตัวนี้ ไม่ติดแสดงว่าเป็นขั้วลบนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไฟไหมครับ เห็นไฟไหมครับ เห็นไหมอันนี้คือขั้วบวกนะครับ ปกติ อันนี้คือสถานะปกตินะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งลบไม่ติดนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งบวกนะครับเห็นไหมติดนะครับ โอเคอันนี้คือ step ปกตินะครับ ถ้า หลอดท่านไม่ขาด แล้วก็ เช็ค ตรงนี้นะครับเช็คที่ขั้วนะครับไฟไม่มา แสดงว่าสายขาดนะครับต้องไล่เช็คไป วิธีเช็คขั้วหลอดนะครับง่ายๆนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ อย่างนี้ ที่ขั้วหลอดไฟเห็นไหมขั้วหลอดไฟก็เป็นอย่างนี้ครับ เวลาเราใส่นะครับ แล้วก็ เสียบเลยนะครับเสียบใส่เลยครับเห็นไหมหลอดจะติดนะครับ อันนี้คือวิธีเช็คหลอดไฟนะครับของไฟหรี่ครับ ต่อมาเราจะประกอบนะครับท่านผู้ชมมันจะร้อนนะครับ เราจะใส่นะครับ เวลาหมุนนะครับท่านผู้ชมมันจะมีขั้วมันจะมีตรงเดือยอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูก่อนนะเดือยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนดีกว่า จะมีเดือย เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน มองไม่เห็นนะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับ ที่ปลั๊กนะครับ ที่ปลั๊กจะเป็น เห็นไหม ตรงนี้จะเป็น เห็นไหมครับเป็นมุมอยู่นะ เวลาสอดใส่เห็นไหมตัวนี้นะเออโอเคเห็นนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ให้ตรงล็อกนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันตรงล็อกมันจะเข้าเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือเข้าแล้วนะครับ หมุนให้ตรงล็อกนะครับท่านผู้ชมหมุนตามเข็มนะครับ เวลาใส่นะครับเวลาถอด ทวนเข็มนะครับท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับ ระบบไฟหรี่ รถยนต์ d-max นะครับผมท่านผู้ชม อ่าโอเคนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ต้องใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟหรี่นะครับ คลิปนี้ผมก็มาสอนวิธีการเช็ค ไฟหรี่นะครับระบบไฟหรี่ของรถยนต์ d-max Allnew นะครับเบื้องต้นนะครับกรณีที่ ไฟหรี่ไม่ติดนะครับ ข้างหนึ่งหรือสองข้าง สามารถเช็คได้นะครับ ไฟหรี่จะแยกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับฟิวจะแยกนะครับ อย่างด้านซ้าย ไฟหน้า ไฟหรี่ข้างหน้าไฟหรี่ข้างหลังครับ ก็จะตัวเดียวกันนะครับอย่างด้านขวานะครับไฟหรี่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม ไฟหรี่ด้านหลังตัวเดียวกันครับจะแยกซ้ายขวานะครับ ใช้ฟิวคนละตัวนะครับอันนี้คือสรุปนะครับสามารถเช็คได้ด้วยด้วยตัวเองนะครับเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างสุนทรนะครับเกี่ยวกับการบำรุงรักษา รถยนต์ Isuzu D-Max ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ